สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ขนมเส้นน้ำยาครับ แต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย อุดหนุนสหกรณ์อีกแล้วครับพี่น้อง เช้าที่เร่งรีบนะครับเนาะ
น้องอ๊อด
อ้าว คุณแตน สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีจ้า
กินขนมเส้นบ่คุณแตน แต่ซื้อมาแค่กล่องเดียว พออิ่ม
โอ้ น้องอ๊อด มันจะพอกินนี่นะนะ <laughs> นิดเดียว เอ้ย ตื่นสายเดี๋ยวนี้นะ ตื่นสายแล้ววะ
มันเกี่ยวหยังกับตื่นสายคุณแตน
ขนมจีนเหลือห่อเดียวนี้ ปกติห่อเดียวน่ะ เอาไม่อยู่ดอกขนาดนี้
แม่นเข้าไปเหลือกล่องเดียว
โอ้ย ก็มาสวย โอ้ย มาสายเนาะ ไป พอกินไหมน่ะ อู้ แต่ก็ได้หลายอยู่เนาะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้หลายอยู่คุณแตน
อร่อยไหมน่ะ
อื้อหือ
ป๊าด ตอนก็หลายอยู่เด้
คุณแตนกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้ว
ออกกำลังกายทุกเช้าเนาะ
ห่อข้าวมาผัดผัก โอ้ อิ่มไหมน่ะน้องอ๊อด อิ่มไหมน่ะ
อิ่มคุณแตน
อิ่มเนาะ โอ้ วันหลังก็มาแต่เช้า จะได้ซื้อ เอาไว้จัก หรือไม่ก็ฝากพี่แตนซื้อก็ได้ แต่ต้องฝากเงินไว้นะ
แล้วผัดผักน่ะ เหลือบ่เนี่ย
บอ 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 เอา เอา ผัดผักพี่ก็เอาไว้ให้น้องอาย
เอา
เอา ก็น้องอ๊อดได้กินอันนี้แล้วเนาะ <laughs> ไปละ ไปละ กินซะ
โอ้ยเนาะ เอาไว้ให้น้องอายพะนะ ยังดีนะเหลือกล่องหนึ่ง ไว้เป็นตื่นสายดอกพี่น้อง บ้านอยู่ไกล อื้อหือ ตอนเช้าก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มาทันสหกรณ์ก็ได้กินครับ มาอันบ่ทันสหกรณ์ก็ปิดก่อนก็บ่ได้กิน อดเอา <laughs> อื้อหือ ผัดผักก็บ่เหลือให้แน่เนาะ โอ้ย